ขามาขามาลุกไปหนึ่งข่าวไว้ไว้ลุกหนึ่งข่าวไปฮะลนุ่ข่าวเลยเด้วอไว้ๆแม่จะบรุษซ้ำเลยนินจฺ ลูกหนึ่งเขาลูกหนึ่งเขาไปว่าว่วา,วาลูกจะเศร้าได้เหมืนอนกะัน เขาเป็นจะให้เลาะลูกหนึ่งให้กินนะป่๊สิหนึงซุกอยู่บ่อหนึ่งเขาดังไพ่ก็เป็นหนึ่งเขาก็เป็ตจางกับิีนึงซุกขึ้นบ่ซุกอห้ให้กินนะปุมากองก้นอยู่หนล่ะเ้ออลุกแล้วลุกไปแล้วบันน ฮะม่ระวังได้ระวังได้ออกจากมุงนะเออ,อใส่ง่ายดีลูกทรายขอามือน,นยียังมือ,อยุ่ววกลูกลนะครับ <c oughs> จะได้เปิดแพท ไพ่เอาเลยโอ้ขั้นตอนแรกดังไพ่ลองคำวะเห็นยุบอะไรไพ่นะเห็นได้าาไ่อนห้าเด้วไพ่บอสดนไม่ซองออมาแยกเลยไพนะ่ Đang biển dù bơ Cứ bỏ giang vô Mà xì mày hôn lập khay Mà xì đòn xê tá tít dạng Bỏ dạng vô vô dạng Dạng đi lột นี่อุ้ยห้าอยยางนี่จากนอนอยู่ผู้ไปห้ามีผู้มาปาดไปไปมันเจ็บตาบุ่เลยนะโอ้โหยังนอนอยู่ ได้แล้วประจักรครับโอ้โหท่านใจแล้วมือเลยบานทั้งอยากอยู่อยากนอนบอกโอ้โหวุ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอนะพอนะพอนะอ่าอีหยังนั่นนะพิมมันอะใส่อีกบัดนี้นะอ่าพอแล้วได้แล้วมันเปียกแล้วประจักรนนะอ่านี่ จึงไว้ก้อนจะเพิ่มไปทั้งใดจึงไว้ก้อนเออน่ะมันก็ได้แหละให้มันลูกคักๆก้อนเงยขึ้นหน้านะเงยขึ้นเออได้แล้วเอาไปมนะันเออมันอยากนอนอยู่บอกมาเจาะอืเหนือยามากมากมันยังเมือ่อยจุ้ย ดังไพ่หนึงเขาเคยเอาไซส์แม่ปลุกแม่ปลุกลูกแล้ลูกแทนฮะหะาตอนสาแล้วแตอลูกอันนี้อันนี้มัน,น,นมกระสาอยู่เด้อ เว้ยเราสั้นแหลบบ้าเก็บท่านไส้บันเก่บเงินเว้ยเก่งเงลีล <c oughs> สั่นบกเสืออะไรเร,รียกยินแม่ว่าข้ามาหนึ่งเขาเป็นแล้วครับ ดังไพ่กับติตดแล้วหนึ่งเขาเองก็ได้แล้วแม่ย้าโษใส่ลูกด้วาลูกเสยแล้วใส่ลาลายมันจะติดเออใส่ละลายปอโอ้ยโอเคบาดนี้นะไปข้างหน้ามาหนึ่ง เออทำติดกันบั้งหลังจากดังไพ่เซตน้องค้ำกับเสียงฮะใสเซรามหนึ่ง สายไล่ไปได้น่ะสีสุกอยู่บ่ส่อีกจังน้อยนในหมอหนึงใหม่ก้อนเด็ดเคยจะเพิ่มข้างปงไว้หนิก่อนไห้พายลูกก่อนอ่ะลลางหัวเขาหลังคักเดอ้อ ตักน้ำม,มาใส่นี่มาตักน้ำใส่ล่างเขานี่ นอนขวมหมอนั่นเห็ดแห้งตอกซีกตอกซีกหนามนั่นเออเอามาใส่เออเอามือเร้าขึ้นมาหน้าเออหน้าล้วสีทองอหกใหน้ามาใส่ เออเจอโอโคสุดยอดข้าวเจ้าเลยบาทงวดนี้ล่างเรียบร้อยแล้วบ่อ,อ่ะลงลงถอดไราบาทท่า,าว่าล่างเรียบร้อย น้รายอยากนอนอยู่บ่จังก็หัวจนบ่ถือเต่เาเลยบูบันบ่มหัวจนบ่ถือหมอคนตื่นบอกคนไปหาหมพอพอพอยกขึ้นยกขึ้นจับหูมันเออยกขึ้นมันเสียเล็กน้า งวยพอพอใส่หมอหนึงบบดน,นี้โอเคโอ้พายกับลูกเซยติดเซยเสร็จแล้วยอกหม้อขึ้นเลยบบดนี้ขึ้นเต่าเลยพายกับลูกพอดีแหละ เรียบร้อยเซฟภาร,รกิจบาทนี่ไปไปนอนอีกบาทนี่จบถือว่าโอเคสำเนี้มีจฉาหาที่ตามเบื้องตอนตอนช่วยสิซุกใค่ช่วยอยู่บ่ <c oughs> อะาส้มตอนคลิปช่วยกูแหละ ลูกๆมาลูกหนึ่งเขา่าแต่เศ้าเลยเหมือนเดี๋ยวจะเ,เ,เ,เปิดอันไพยยังหมืดอ,อยู่เลย <c oughs> อะไปนอนบอนะ